รีบลุกเลย
ว้าว ตัวถึกตัว you know ตัว <laughs> โอ้ได้หมวกด้วยขอบคุณคร
เดี๋ยวเขาส่งหมวกให้อีก
ับ
ตบมือตบมือ
ขอบคุณครับ
เอ้าไม่ไปเอาหมวกว่ะ
เจเดน
อันนี้กางเกงนี่มา
กางเกงไง
กางเกงนรก
นี่กางเกง
เข้าใจไหม
กางเกงใครครับ
แม่พอเป็นกางเกงนี้รีบใส่เลย
บอกเขาชอบบอก
หนุ่มสุรินทร์
กะสิติดขาติดอย่างกะ
กางเกงใครนี่
สิรำคาญตัว
Tu le mets?
รีบใส่
Tu mets le short?
รีบใส่
Ah, Jaden, tu mets le short? Et tu le mets, oui.
อุ๋ย
เดี๋ยว
C'est le short à qui, ça?
คนสุรินทร์ก็สุรินทร์จริงๆเด้นี่
Non. C'est qui qui met des shorts comme ça? C'est qui?
คน
นั่นเลย
Jaden?
สุรินทร์หนุ่มสุรินทร์
Nalon?
หนุ่มสุรินทร์ ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ได้อีกแล้วได้อีก แล้วได้อีกแล้วโอ้ยพี่ๆขอบคุณครับ
Oh my god. Yay! ขอบคุณค่ะ
นั่นเอาหมวกโชว์เขาไหม
ผู้บ่าวสุรินทร์โอ้
Wow! ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับใครส่งให้
Encore?
uncle
Encore, Jaden?
uncle ส่งให้
อืม
ส่งให้อีกอัน uncle
อันนี้อันนี้
โอ้ขอบคุณครับเขาให้อันแงะส่งให้
อ้าว Universe girl เอ้า
โอ้ได้ลูกไก่ด้วย
รถไฟเอารถไฟ
Girl song Universe boy.
เย้ เย้
Jaden.
หง
Oui, Jaden dit.
อยากได้ไก่อีก
49,000 เหรียญ
Uncle Universe.
49,000 เหรียญนี่ไม่ใช่เงินบาทนะ
แล้วปลาวาฬล่ะ
สวัสดี
ประมาณ 4-5 พันอ่ะ
เด็กดี ว้าวขอบคุณครับ
Universe ไอ้หง 49,000 เหรียญ
thank you ก่อน thank you
Thank you, thank you, thank you.
มันไม่มีบัตร เครดิตเลยตรงบ๊อบใช่
thank you ลูกหน้าเหมือนแม่ไม่แปลกค่ะขนาด
มันต้องมีบัตรเครดิตมันบอก
บอผมเอาเหรียญไปแลกเด้
คือแม่นี่บ่แปลกเลย
เอาบอก
หน้าคือพ่อคือแม่บ่แปลกเลยค่ะ
เหมือนแบบ คนส่งของขวัญมาให้เราเรา
เพราะว่ามันเป็นลูกนางบีแม่เอี้ย
Jaden?
มันเป็นลูกนางบีมันจากนางบี
ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ว้าวว้าวดูสิทำนะโอ้ได้หัวใจสี
แต่ไม่ลอง
อ้าว
ส้มด้วย
เมื่อกี้ที่หลุดโต๊ะ
ฮะ
ไหน
เจ็บอยู่นะเพราะเขาหันไปดูตรงเนี้ยเขากระแทก
ไหนเอาหมวกไหมเอาหมวกไหมเอาโค้ส่งหมวกไปแล้ว
ลง
ว้า
ว้าว
วว้า ว
อ๋อ
กาบกาบว่าสัน
Jaden dit le canard.
โอ้ ขอบคุณครับ
Wow.
ขอบคุณครับ กาน่ากาน่าแปลว่าอะไร
Canard. Le duck. เป็ด
เป็ดเหรอ เป็ดโอ้
เยอะ
โอ้กาน่าแปลว่าอะไรเป็ดแล้วซันบอกแม่นะ
ล่าสุด
แปลภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาไทย
Encore
อันนี้ตก
โอ้โห กาน่า what is mean in Thai ภาษาไทยว่าอะไร ภาษาไทยว่าจังไหน
Regarde. Jaden.
Encore, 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 encore.
โอ้
มันเป็นอะไรนี่
เหมียว
เหมียว
บักเขียบน่ารัก
เจเดนแก
เหมียว ไหนมีอะไรอีก
ว้าวขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ้าวเมีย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 วว้าว ขอบคุณครับชอบน้องมากๆขอบคุณนะคะ เมียว
Non, non, qu'est-ce que tu veux?
เอาเนี่ย
อะไรเจเดน
รองเท้าเจเดน นี่รองเท้าอยู่นี่ชูอยู่นี่
บ่ได้